อ๋อนี่เฉิน
นี่ครับ
อ่ะแล้ววันนี้ไม่ต้องทำงานแก๊งเหรอวันนี้ว่างเหรอ
วันนี้ไม่ได้ทำงานแกงครับ แต่จะไปฟาร์มครับ
วันนี้ไม่ทำงานแก๊งแต่จะไปฟาร์มไปฟาร์มอะไรอะ
ฟาร์มรักได้ปะ
ฟาร์มรักพี่ก็มีให้อยู่แล้วมันต้องฟาร์มหรอ เดี๋ยวมันจะอิ่มอกอิ่มใจเกินไปแป๊บนึงนะสัมภเวสีโทรมาอีกแล้ว
โอเคค่ะ
มึงอีกแล้วเหรอเนี่ย กูถามมาดิ
มันสาระ
ฮะ
สาระ
ไอกระติก
คือตอนเนี้ยมันเป็นเรื่องระบาดเรื่องระบาดแล้วกัน
อ่ะ
มันเป็นเรื่องระบาดคือกูอ่ะฟังมาอีกทีนึง
อ่ะ ว่าไป
แล้วก็เคยเจอกับตัวแค่รอบเดียว
อ่ะว่ามา
ถูกไหมเนี่ย
อ่ะฟังอยู่
คือมันจะมีประเภทที่แบบว่า จะโดนปล้นแล้วก็อ้างว่าส่งของให้มึง
ว่า อ่ะ
แต่จริงๆมันไม่ใช่อ่ะ
อ่ะมึงก็จัดการเลยสิมึงก็เอาให้หนักดิเอาให้หลาบจำดิ
คือคนอย่างเงี้ยให้
พวกแอบอ้างอ่ะ
ก็รู้แต่คือไอ้เหี้ยมันจับยากถูกปะล่ะแต่กูอยากรู้ว่ามึงแบบมีนโยบายอะไรไหมที่แบบ
เอ้ยแต่กูได้ยินเยอะมากเลยว่ะไอ้ดำว่าไอ้พวกคนที่บอกว่าเฮ้ยผมทำส่งดูไว้อยู่เขาจ่ายเงินแล้วอะไรอย่างเงี้ยกูเลยอยากรู้ว่ามัน
มึงได้ยินด้วยเหรอ
คือน้องมาเล่าให้กูฟังเว้ย
แสดง ก็เยอะดิ
ใช่น้องมาเล่าให้กูฟังว่าเอ้ยเนี่ยพอเขาไปเจอมาเนี่ยเขาเจอพวกแบบว่าพวกแอบอ้างว่าแบบเฮ้ยเนี่ย ไอ้นี่ทำเหล็กให้ดูไว้ครับทำของให้ดูไว้ครับซึ่งบางทีกูถามพวกมันแล้วพวกมันก็บอกว่าไม่มีนะ กูเลยวิธีการแบบนี้เว้ยคือใครที่ทำของแล้วกูจ่ายตังค์ไปแล้วอะกูให้วิธีการใส่เสื้อเป็นสีไปเลยอะ เข้าใจป่ะคือแบบว่าจะได้รู้เลยว่าอ๋อเอ้ยเฮียคนนี้กูจ่ายตังค์ไปแล้วนะมาทำให้กูอยู่อะไรอย่างเงี้ยเข้าใจป่ะ
มันเกิดปัญหาเนี้ยคือตอนแรกอ่ะกูคิดว่าจะให้มึงให้แบบให้เขาเปลี่ยนสีรถใช่ปะ
อ่ะ
มูลค่ามันก็แพงอยู่แต่ถ้าสมมติว่าชาวบ้านมันจับไต่ได้แล้วมันเปลี่ยนสีรถตามอ่ะหรือว่าชาวบ้านมันจับได้แล้วมันเปลี่ยนชุดตามอ่ะ
โอ้ยแต่ถ้าสมมติว่าเปลี่ยนชุดตามส่วนมากกูจะสั่งเป็นแก๊งนะดำไม่ค่อยสั่งเป็นบุคคลนะตอนเนี้ยที่สั่งนะเพื่อน
เสียงฝนดังว่ะมึงอยู่ไหนวะ
เฮ้ยไม่ว่างเพื่อนกูไอ้นี่อยู่เลยกูงัดร้านอยู่ว่ะ
ฮะมึงงัดร้าน
เออกูงัดร้านเออยุ่งจัดเลยเฮียไม่ว่างเลย
งัดร้านเป็นด้วยเหรอ นี่มีพิรุธอีกแล้ว
เออโทรคุยดีกว่าโทรคุยดีกว่า
อยู่กับหญิงชัวร์ตรงนี้หน้าเหี้ย ไม่กูรู้แล้วมึงอยู่กับหญิงกูรู้จักมึงดีพอแค่นั้นนะแค่นี้
ไม่ใช่กูงัดร้านเพื่อน
ไม่แค่นี้พอละ
โอเคโอเค เชิญเราไปจากนี้เถอะไปเร็ว สัมภเวสีมาแล้วไปเถอะไม่ปลอดภัยแล้วขึ้นรถเลยจ้ะ
เฮ้ยมัน
ขึ้นเลยขึ้นเลยขึ้นเร็ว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 
ใครอะใครคือสัมภเวสีอะ
อยู่ไม่ได้แล้วเนี้ย มันมีอยู่ตัวเดียวแหละไปเถอะออกห่างตรงนี้ดีกว่า
ผีแลนเขียวนะ
ไม่ใช่ อันนี้อีกตัวหนึ่งอันนี้ผีแลนฟ้า
ผีแลนฟ้า
ใช่ใช่นี่คือผีแลนฟ้า
ทำไมอะอันนี้คือเขาร้องแบบ พระอาทิตย์จ๋าอยู่ไหนปะเนี่ย
ไม่ใช่ไม่ใช่ ตัวนี้มันจะชอบร้องว่ามึงอยู่กับหญิงแล้วเหรอ มันชอบร้องอย่างเงี้ย
ใช่เหรอ
ใช่ตัวนี้คนละตัวตัวนี้คนละตัว อ๋อไม่ใช่แลนฟ้าแลนน้ำเงินผู้ผิดแลนน้ำเงินแลนน้ำเงินผีแลนน้ำเงินตัวเนี้ย
เอ้า เอ้ย ผีแลน้ำเงิน
ใช่ผีแลนน้ำเงิน
อ๋อ
น่ากลัวน่ากลัวผีแบบเนี้ย
คนที่เขามาเจอเราตรงนี้ปะเนี่ย
ใช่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 นั่นแหละนั่นแหละผีร้าย
ลุงอะนะคนลุงอะนะ
ไม่ใช่
ลุงดำอะนะ
เออเออไอ้ดำไอ้ดำใช่จ้ะไอ้ดำ อันนี้เชิญเรียกมันลุงดำเหรอ
เชอเคยเจอเขาที่เปิดกระชาแล้วเขายืนต่อหลังเชอแล้วเขาก็ดุเชอด้วยพี่เฉิน
ใช่เหรอเขาดุเชิญว่าอะไร
เขาบอกว่าอยู่ไม่เฉยอยู่ไม่เฉยเลยอย่างเงี้ย
<laughs> อ๋อ
ทำไมอยู่ไม่เฉยเลยอย่างเงี้ย
แล้วมันก็จะหาเรื่องแซงคิวปะ
ไม่ไม่แล้วเขาก็พูดว่าขอเปิดก่อนได้ไหมวันนั้น
นั่นไงเห็นไหมบอกแล้วคนอย่างมันเนี่ยหาเรื่องแซงคิวอยู่แล้ว
เชอมีอยู่ 200ลูก
แล้วไงต่อ
เอ้ยเชอมีอยู่700ลูกวันนั้นน่ะ
แล้วเป็นไงต่อ
แล้วเขาก็ขอเชอเปิดก่อนแต่เชอ
เห็นไหม
ก็จะให้นั่นแหละแต่
พี่กะแล้วคนเร็วอย่างมันอะ
เขาก็บอกไม่เป็นไรไม่เป็นไร เขาดุมากเลยอะ
พี่กะอยู่แล้วดิมันคือคนเลว มันเนี่ยเลวบริสุทธิ์เลยใช่มันเลวบริสุทธิ์เลยล่ะ
เร็วมากเลยเหรอ ต้องเร็วแบบไหนถึงไม่บริสุทธิ์
มันเลวมาก ก็ต้องแบบว่าต้องเลวแบบว่าเลวจัดๆอะคือเป็นคนแบบว่าเกิดมาแบบเลวแบบอำมหิตผิดมนุษย์อะไม่เกิดไม่สมควรเกิดมาเป็นคนนะอะ
อ๋อ เลวระยำชาติชั่วงั้นเหรอ
ใช่ อันนี้ด่าดำหรือด่าพี่อันนี้ถามก่อน
อ๋อพูดถึงคนพูดถึงในยามคนเลว
อ๋อ อ่าใช่
คนเลวไม่บริสุทธิ์ครับ
ใช่แต่อย่างพี่เรียกว่าคนดีโอเคไหมเชิญต้องบอกว่าพี่เฉินนี่คนดีถูกไหม
อ๋อ พี่ฉันเป็นคนดี
ใช่เออานี่ถูกต้องเก่งมากเก่งมากเก่งมากมาเดี๋ยวพี่หอมหน่อยสิเก่งมาก
ดีมาก ดีมาก ดีมาก
เก่งมากเลยเก่งมากๆเก่งมากๆอย่าเป็นเด็กดื้อนะรู้ไหม
ไม่ค่อยดื้ออยู่แล้วครับ มีแต่เด็กแถวเนี้ยอยากจะดื้อนะ
ดีมาก เด็กมันกำลังโตอย่าไปว่ามันเลย
อืมต้องไม้เรียวอะสิอย่างเงี้ย
อย่าไปตีเด็กมันเด็กพวกนี้บางทีเราต้องค่อยๆสอนเราตีมันไปมันก็ไม่รู้เรื่องหรอกถูกไหมล่ะ อย่าไปนี่มันสิ เรายิ่งดุยิ่งแบบว่ายิ่งห้ามเด็กมันก็ยิ่งแบบออกนอกกรอบไงเข้าใจไหม
อะไรคะ อ๋อก็คือต้องเอาเลยทำเลยทำเลย
ใช่ใช่ใช่แบบเอ้ยอะทำไปเลยทำไปเลยเก่งมากเด็กมันก็
ดีมาก อุ้ยฉลาดมาก
อันนั้นมันไม่ใช่คนแล้วนะ
ไม่ก็คือแบบเด็กอะเวลาเราเขาทำอะไรเงี้ยเราก็ต้องเห็นดีเห็นงามกับเขาใช่ปะล่ะ
ก็ถูกก็ถูก
เขาจะได้เป็นเด็กฉลาดอะไรอย่างนี้
เก่งมากโหไวมากฉลาดมากฉลาดมาก
ถูกถูกเราต้องแบบ เราต้องแบบ เข้าใจเขา
สุดยอดจริง
ใช่ใช่อยากเป็นเด็กฉลาดบ้างอะได้ปะ
ๆไม่ได้จ้ะ เธอโตแล้วเป็นเด็กมาได้หรอก ใครแม่งโทรมาอีกวะฮัลโหล
ฮัลโหลครับพี่เฉินพี่เฉินอยู่ไหนอะ
ที่นี่ไม่ได้โทรไปที่ไหนโทรมาไอสัตว์
พี่เฉินอยู่ไหนอะ
กูไงนี่อยู่หมุนหอย
หมุนหอยเหรอ
เออ
ไม่ผมจะเอาสกรูไปให้พี่อยู่ไหนเนี่ย
เอาเดี๋ยวเจอกันเลยเบลก็ได้กูขอหมุนหอยเสร็จก่อน
ขอหมุนหอยเสร็จก่อนเหรอ
เออ
ขอหมุนหอย
เออกูหมุนหอยอยู่
หมุนหอยเหรอ
ไอ้เฮียโอเวอร์บานเลย
พี่หมุน หอยอะไรอ่ะพี่หมุนหอยอะไรอ่ะ
งัดร้านงัดร้านมึงไม่รู้
อ๋อ
เฮียคนไม่เคยทำงานอย่างมึงจะไปรู้อะไรวะ
โอเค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 ครับพี่ โอเคโอเคครับ
พี่ว่าเดี๋ยวเราจะต้องแยกกันแล้วล่ะพวกมันน่าจะกำลังตามหาตัวอยู่ละพี่ว่าไม่ปลอดภัยละ
ผีตามเหรอ
ผีตามมาดีเจ้ากรรมนายเวรตามหาตัวอยู่ดี
โอเคครับ
แล้วนี่เชอต้องไปไหนจ๋า
พี่เชิญ เชื่อว่าเชอจะไปเอาเหล็กที่ตู้ไปสั่งกล่องซ่อมหน่อยครับ
เอาเหล็กที่ตู้ไปสั่งกล่องซ่อม
อยากจะทำงานดำมั่ง
เฮ้ยพูดจริงอะ
จริง
เฮ้ยแต่ว่าถ้าเกิดเชอจะทำงานดำเชอต้องขับรถให้ได้ครึ่งหนึ่งของพี่ก่อนนะ
ได้ค่ะเดี๋ยววันหน้าเดี๋ยวเชียวพาพี่เฉินไปด้วยแล้วเราจะเกมไว้ด้วยกันโอเคปะ
โอ้ฟังแล้วไม่ใช่เรื่องดี เปลี่ยนเป็นพี่ขอเป็นคนยืนดูได้ไหม
รอดรอด รอดพี่เฉินไม่ไว้ใจเชียวเหรอ
ไม่แต่คือ พี่ไว้ใจแต่ว่าอย่างน้อยถ้าเกิดเชอจะไปฝึกขับรถไปฝึกขับอะไรอะอย่างน้อยอะเชอต้องดูลายขับพี่เฉินก่อนเข้าใจไหม
อ๋อได้ค่ะเดี๋ยวไปดูไลน์ครับพี่เฉินก่อนก็ได้ค่ะ
อ่ะโชว์ให้ดูเหินเดียวนะอันนี้โชว์ให้ดูแล้วจำนะอันนี้จำนะจะไม่สอนบ่อยนะ
โอเค ได้ได้ โอเคครับ
อันนี้คือแบบว่าให้ลาย basic ก่อนเลยนะโอเคปะ
โอเคครับ อ่า
อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตาย
อ๋ออันนี้คือลาย basic ใช่ไหมคะคือมาตรงนี้คือต้องแวะชนเสาก่อน
ไม่ใช่จ้ะ ไอ้ไม่ อันนี้คือ อันนี้คือพี่แค่ลอง test ดูเฉย
อ๋อ
ไม่ปกติพี่ไม่ค่อยขับ track ไงมันไม่ชินมือ
แท็กมันบางนะคะพี่เฉิน
ใช่ใช่ก็นี่ถึงบอกไงว่าต้องอย่าชนไงพี่ไม่ได้ลองขับ track บ่อยไงมันไม่ชินมือไง อันนี้แบบว่าลายพื้นฐานก่อนนะอันนี้แบบพื้นฐานก่อน
โอเคครับ
เนี่ยปกติเวลาขึ้นนี่ปั๊บเนี่ยเวลาถ้าออกขวาปุ๊บนี่มันจะออกไปเลนไอ้ถนนใหญ่แล้วถ้าออกซ้ายจะลงนี่ถ้าออกตรงกลางนี่มันจะลงแบบนี้
อ๋ออ๋อ
ปั๊บนี่แต่อันนี้คือหลอกอันนี้คือหลอกคือพี่ใช่คือจริงอ่ะพี่จะไม่ให้ลงตรงกลางแต่ว่าจะทำเหมือนว่าเราจะลงตรงกลางไง
อ๋ออะหลอกหลอก
เนี่ยตำรวจงงแล้วใช่ตำรวจจะหล่นลงไปแล้ว
อ๋อก็คือ นี่คือตำรวจลงตำรวจหล่นลงข้างล่างหมดเลยนะเนี่ยคือรอดเลยนะเนี่ย
ใช่หล่นแล้วลงยังไงก็ลงหมดเนี่ยตำรวจลงนี้ปั๊บเนี่ยเสร็จละเสร็จแล้วเนี่ยเราหมุนกลับแล้วตรงนี้
ก็คือแบบโง่มากโง่มากตำรวจโง่มาก
ใช่ใช่ไอ้พวกโง่ตามกูไม่ทันหรอกอะไรอย่างเงี้ยเข้าใจไหม
แบบตะโกนดังๆไปเลยอะ
ใช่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 
กูถามว่ามึงจะตามกูไหม
เออถูกต้อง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 เอ้ยถูกต้องเลยอันนี้เราที่ฉลาดมากนะ เนี่ยแล้วอย่างงี้ปุ๊บนี่คือเข้าแก๊ปมาแล้วนี่เข้าแก๊ปมาแล้ว ปั๊บเสร็จปุ๊บเนี่ยปกติพี่จะสะบัดมาอย่างงี้
อุ๊ย
ไม่ไอ้รถแท็กมันเบรกไม่ค่อยอยู่ ปั๊บนี่พี่จะเข้าอย่างงี้แล้วนี่เข้านี้ปั๊บ ปั๊บนี่ได้ลายแล้ว เต็มเต็มอันนี้คือเต็มเต็มแล้วนะเต็มเต็ม ตำรวจจะเหินข้ามตึกแดงเข้าไปแต่เราจะรอด
คือ อ๋อ
มันเป็นมุมอับสายตา
เพราะเราถอยออกมาใช่ปะ
ถูกต้องถูกต้องใช่ ปั๊บเนี่ยเรียบร้อยแล้วเราจะไปอู่ช่างแล้วตอนนี้ดับสนิท
ไม่ถึงครับไม่ถึงครับ
ไปไม่ถึง
เรียกช่างก็ได้มั้ง พี่เฉินเรียกใช่ไหม
จ๋าเดี๋ยวพี่ไล่ก็ได้จ้ะ สนิทเลย ไอสัตว์ขับรถต่อหน้าหญิงที่ไรไม่เคยดีสักรอบ ชีวิต บัดซบแท้
อ๋อ
ก็ผมบอกแล้วให้พี่ไปหาเขาที่แลนเหลือง
อ๋อ ทรงงัดร้าน ทรงหมุนหอย บิดกันเสี่ยวกักเลยปะล่ะ ฮัลโหล my friend
ๆ
ลุงสวัสดีค่ะ
ว่าไงเพื่อน
คุณลุง คุณลุงเหรอ
คุณลุงไง
เรียกคุณลุง
ก็เชิญเรียกคุณลุงตั้งแต่วัน
เดี๋ยวก็จะระเข้ฟาดหางเข้าให้เรียกคุณลุง
พี่เฉินเห็นไหมเจอบอกดุเชอ
อ้าว
ไม่คือยังไงหมุนหอยงัดร้าน
พี่เฉินบอกแล้วมันก้าวร้าว
ยังไง
ไม่คือกูอ่ะกำลังไปไล่พวกงัดร้านอยู่
กำลังไปไล่พวกงัดร้านอยู่
ใช่
รถพังไงพี่ซ่อนรอช่างครับ
แต่รถมันพังรถมันพังมันโดนชนมันตีกันมาแล้วว่าชนกู
บีดไหมอ่ะ
ฮัลโหลไอ้ชิป
เงินเปล่า
อะไรนะ
เอาเงินเปล่า ไม่คุยกับกูก่อนดิ
เออเจออะไรเขียวเจออะไรเขียว
คุยกับกูก่อนดิเพื่อน
ว่าไงเพื่อน ว่าไงเพื่อน
ไม่งัดร้านอยู่หรอมันสวีทเปล่าหรือยังไง
ไม่ก็คือกูไปเคลียร์เรื่องอะไม่ใช่วัดกับแก๊งแต่ว่าอันนี้คือ
งัดสองคน ไม่งัดร้านหรืองัดอะไรดีวะงัดร้านหรืองัดอะไร
กูไปหมุนหอยมา
ร้านค่ะ
พอหมุนหอยเสร็จปุ๊บกูก็ต่อไล่ไปยันหมุนเขียวหมุนเขียวเสร็จปุ๊บไปหมุนเหลือง
เอางี้ดีกว่าขอถามหน่อยแบบตรงๆเลย
ว่าไงเพื่อน อ่ะ
ในความสัมพันธ์ที่แบบเป็นเพื่อนสนิทกันเพื่อนรัก
ครับผม
ปกติมีแฟนอะ
ครับ
เพื่อนรู้อยู่แล้วใช่ปะ
ถูกครับเพื่อน
เวลาจะล้อกันนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยเพื่อนก็แบบให้คำปรึกษาออกตัวให้นู่นนี่นั่นสารพัดเคลียร์กัน
ถูกครับเพื่อนถูกครับอันนี้ถูกนะอันนี้ถูกนะ
คนนี้นานไหม
ไม่คือมันจะมาถามอย่างนี้มาพูดต่อหน้าเขามันก็ไม่ด
ไม่คือกูถามี ก็ต่อหน้านี่แหละคนนี้นานปะหรือเปล่า
คือมันจะตอบยังไงดีนานไม่นานก็อยู่ที่ว่าเอ้ยเราคุยกันแล้วมันไปถึงขนาดไหนมึงเข้าใจไหมเพื่อน
แต่ใช้คำว่าเราใช้คำว่ามึงคนเดียวดีกว่า
อ้าวใช่พูดเฮี้ยอย่างเงี้ย
กูก็ไม่ได้พูดเหี้ยๆกูพูดความจริง
ก็กูหมายถึงว่ากูกับน้องเชอคุยกันน่ะมันจะไปได้ดีไหมเข้าใจไหม
กระเป๋าอะไรคะ กระเป๋า 209 ค่ะ
ถ้าไปได้ดีก็นานถ้าไปได้ดีก็นานก็ตอนนี้มันก็ยังไปได้ดีไงเพื่อน
แล้วสรุปไปได้ดีไหม แล้ว มันไปได้ดีไหมอ่ะ
ก็ตอนนี้มันก็ยังไปได้ดีอยู่ไงเพื่อน
แล้วเลิกนิสัยแบบนี้ยัง ได้นิสัยแบบเสือๆยัง
ผมไม่เคยเป็นเสือเพื่อน
จริงหรอ
จริงเพื่อนผมเวลารักใคร
ก็จริงของมึงนะเพราะว่าปกติอ่ะคนเป็นเสือ
ผมรักทีละคน
เขาไม่ค่อยโดนทิ้งกันหรอก
ก็ถูกของมึง
ส่วนมากเสือเป็นฝ่ายทิ้งเขาไอ้เหี้ย
มึงนี่มันปากเก่งนะ
เนี่ยมึงอ่ะคนที่โดนผู้หญิงทิ้งอ่ะเขาไม่เรียกว่าเสือหรอก รู้ถูกปะ
มึงนี่มันปากเก่งมากนะ แล้วท่าไปที่อะไรร่างกูกูต้องมีท่านี้เนี่ย
ไม่ก็อยากสงสัย ขอท่าประจำกูเพื่อน
เหรอ
นี่ถ้าไม่ได้บิลลี่น้องรักกูนี่แย่เลยเนี่ยไม่รู้เนี่ยมึงอยู่ไหนเนี่ย
เหรอ
เขาพูดกับผม
มึงอีกแล้วเหรอ
ว่าไอ้บิลลี่
ไม่กูแค่อยากรู้เฉย
มึงตามไฟให้กูดิแล้วมึงดูมันว่ากูอยู่ไหนเขาพูดกับผมเนี่ยแล้วพี่คิดเอาคนอย่างผมจะไปขัดอะไรเขาได้พี่เฉิน
ก็มาไม่มาแซวเล่นเฉยเพื่อนคิดถึงไงคิดถึงอยากรู้กูอยากรู้
มึงไม่ต้องพูด
ฮัลโหล where are you
กับตา เฉยว่ามึงอ่ะ
แล้วผมจะไปขัดอะไรเขาได้เอาผมถามแค่นั้น
ไอ้เหี้ยกูกายแล้วถ้ารถกูไม่พังกูเจอมึงแน่
อะใครครับฮัลโหล
นรก ฮัลโหลไอ้เกียร์
ฮัลโหล where are you bro
อยู่ตึกแดง
ไม่กูแค่อยากรู้เฉยว่ามึงอ่ะงานร้านจริงหรือเปล่า
ตึกแดงตึกแดง
คุณดำสวัสดีครับอาเฉินสวัสดีครับ
เนี่ย ดีครับ
อ้าวสวัสดีคุณอิน
สวัสดีครับ
ฮะ
นายอินสวัสดีค่ะ
เอ้า เฮ้ยคุณอีเดินใส่ชุดอะไรอ่ะว่าไอ้เกียร์
ทำไมของพี่วะ
ตึกแดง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 
ออกนะฮะ เฮ้ย
พี่ทำอะไรล่ะ
กูอยู่ตึกแดงคุยกับไอ้เฮียดำนี่ไง
แล้วน้องสปริงอ่ะ
ไอ้เฮียดำ เดี๋ยวนี้พี่บูลลี่คนสีผิวแล้วเหรอ
โอ้ย
ดำดำดำเอาให้มันดีๆให้มันดีๆ
ฮัลโหล ก็ยังคุยกันไม่จบเลย
ให้มันดีๆน้องสปริงก็คือเป็นพี่เป็นน้องไงเป็นพี่เป็นน้องกัน
ไม่แล้วน้องสปริงอ่ะน้องสปริงอ่ะน้องสปริง น้องสปริงอ่ะ แต่คือตอนอยู่กับสปริงก็บอกคนนี้เป็นพี่เป็นน้อง สรุปคือท้องและชนกับคนไหนกันแน่
ใช่เหรอพี่เฉิน
อ่ะเอาเลยพูดอะไรก็พูดเว้ยสุดท้ายแล้ว เชอมันมีความเชื่อใจกูอยู่แล้วเชอเขามีความเชื่อใจกู100%มึงอยากพูดอะไรมันก็พูดไปเถอะเพื่อน
โอเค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 
ถูกไหมคะเชอ
ไม่เอาไม่เอาไม่เอาไม่แกล้งไม่แกล้งอยากรู้เฉย
จะคุยกับสปริงแล้วค่ะ
อ้าว นี่คือปล่อยรถไฟสองคนไปคุยกันเหรอ มึงปล่อยหรือมึงพลาดเอางี้ดีกว่าโอ้โหกูเริ่มสงสัยแล้วเอา
ไม่ ฟังก่อนเพื่อนคือ
ต่อเลย อ่า
แต่สุดท้ายแล้วอ่ะเชอคุยกับสปริงแล้วแต่เชอยังพูดไม่จบว่าเชอเชื่อ
สัตว์
โทษที
ใจกู
เดี๋ยวไหนพี่บอกอยู่กับ
ไม่
ใช่ไหมคะน้องเชอพูดไปสิ
พี่ดำ
นี่ไง
พี่เกียร์สวัสดีครับ
ยังไง
ใช่ละไหนพี่บอกอยู่กับพี่ดำ
คือปล่อยรถไฟสองคันไปคุยกันได้ไงวะอันนี้ก็สงสัย
มึงฟังกูมึงฟังก่อนสิว่าจริงๆแล้วมันไม่มีอะไรในกอไผ่ใช่ไหมเชอพูดไปสิคะ
หมายถึงไม่มีอะไรกับเจอ
กูจะมีกับมึงเนี่ยกูจะมีกับมึงเนี่ย
แต่มีอะไรกับสปริง
กับมึงเนี่ยกูจะมีแล้ว ชีวิตที่ตามด่ากูไปทุกที่นะมึงเนี่ย
มึงนี่มันไม่ธรรมดา กูไม่ได้ตามด่าแค่อย่ามาหาเฉย เพราะว่าน้องพลอยใส่ที่มึงไปคุยที่แฟมอ่ะเขาแวะมาหากู
มึงไม่ต้องพูด
อ๋อเหรอ
แต่ตอนนั้นมึงไม่อยู่
เอา
แค่นั้นเองกูก็ไม่รู้ว่าเขามาในฐานะไหนแค่มาบอกเฉยแค่นั้นแหละวางคอยมาคุยแล้วกันไม่อยู่
เอา ญาติมึงเป็นไปรษณีย์ไอสัตว์สงสารจัง
ไม่อยากขัด
พี่ดำ
ว่าไง
ไม่มีอะไรจ้ะอันนี้ไม่มีอะไรดำแซวเล่นดำเป็นคน
ว่า
แล้ว
ตลก
เหรอ
ผมเคี้ยวอยู่
มีที่อะไรก็พูดมาดิสัตว์ พรุ่งนี้บ่าย 2นะไอ้เหี้ย
เออ ดำเป็นคนตลกจ้ะไปเราเชิญขึ้นรถดีกว่าจ้ะไป
รู้แล้วนะ พี่อย่าสายเหอะว่ะพี่สายช่วงหลังพี่สายประจำ
ขึ้นมาเร็วเชิญขึ้นมาเร็วมานี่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 
มึงอะตัวดีเลยบ้านอยู่ฝั่งตรงข้ามตัวสายเลย
เอ้า
ขึ้นมาเร็วอย่าเป็นเด็กดื้อ
พี่เฉิน
มึงใส่หัวไปสิ
เอ้า นี่อะไรวะเนี่ยแต่ละคน
<laughs>
พลอยใส่ไหมอ่ะ
ฮะ ไม่ถามพี่ว่าพลอยใส่ไหมคือถ้าเกิดเป็นเพชรอาจจะใสแต่ถ้าเกิดเป็นพลอยบางทีมันไม่ได้ใสบ้างเพราะว่ามันอยู่ที่ว่าน้ำมันเยอะหรือน้ำมันน้อยไง พวกเวลาเราจะดูเพชรดูพลอยอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ
พี่พอมีความรู้อยู่บ้าง
แล้วพลอยขาวไหมอ่ะ
ฮัลโหลฮัลโหลครับ เฮ้ยไอ้เฮียเดี๋ยวชนเขาไอ้เกียร์ไอ้ควาย ตายห่าแล้วมั้งนะกูว่าตายเอาปะตาย
หนูไม่
น้อง
คุณอ้าวตายห่าเลยเนี่ย
พี่ไปชวนเขาไหมอ่ะ
มึงชนรถกูไอ้ควายมึงรับผิดชอบชีวิตเขาเลยไอ้โง่ ขี้ปวกไปเลย โง่นักมึง
ไม่พี่โอ้โหขอโทษเขาก่อนดิพี่ขอโทษเขาก่อนสิพี่เป็นคนชวนเขาอะ
ไปช่วยชีวิตเขาเลย มึงเป็นคนทำไอ้สัตว์
พี่ไปชนเขาตุยเหรอ
ไอ้เกียร์แหละ
ไม่ผมไม่ได้ชนรถพี่
เฮ้ยพี่เจิดมาตังมาตังมาตังเลย
เออแล้วธนาคารไอ้เนี่ยอะไรเนี่ย ไม่เพราะถ้าเกิดเรื่องเพชรเรื่องพลอยอะไรอย่างงี้พี่พอรู้ไงใช่ไหมพอได้อยู่
แล้วขาวไหมคะพลอยอ่ะ
พลอยมันบางทีมันเป็นมันไอ้นี่ด้วยแหละอยู่ที่ว่าถ้าเกิดน้ำเยอะมันก็จะขาวมันก็จะใสไง
เลขอะไรพี่เฉิน
แต่สามารถถ้าเกิดเป็นพลอยเป็นอะไรเงี้ยคนเขาจะไม่ไอ้นี่หรอกไม่เน้นขาวเน้นอะไรกันหรอก มันจะออกเป็นเขียวเป็นน้ำเงินเป็นฟ้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เลข 849ชิป
โอเค
หมดนี่แล้ว
ไอ้น้องเรื่อง
พี่อย่าลืมจดที่เอาออกด้วยนะ
พี่พี่เจอมากับใครอ่ะ
โอ้ยพี่บุญเรืองสวัสดีครับ
มึงอีกแล้วเนี่ย มึงอีกแล้วเหรอ
ครับพี่มากับใครอ่ะ
พี่บุญเรือง
ครับ
ระวังนะแลน
พี่เฉินเนี่ยขอโทษเขาเลยผมต้องพาเขาไปโรงพยาบาล
แลนเนี้ย
ก็มึงไปชนเขาอะ
ผีดุ
ใช่เหรอ
พี่ชนเขา
ใช่ผีดุมาก
คุณครับไอ้หน้าลิงนี่มาชนคุณนะผมไม่ได้เป็นคนชนนะ
อ๋อ
น่ะดูดิ
แบบตะโกนอะ
ไม่เป็นไรครับ
เมีย
คุณจำแค่ไว้ว่าไอ้คนหน้าลิงสันดานไม่ดีจำไว้แค่นี้พอ
จริง
สันดานดี
เอ้ยเมื่อกี้พี่ไปไหนมาพี่
อะไรกูไปหมุนหอยมา
เมื่อกี้ ใช่เหรอเออหมุนหอยกับใคร
เออ ฮะ
เอ้ยหมุนหอยกับใคร
ก็ไปหมุนหอยเชิงไง กูไปหมุนหอยเสร็จปุ๊บแล้วกูกูวนเวลาอยู่ไปหมุนหอยหมุนเขียว
ใช่เหรอ หมุนจนเขียวเลยเหรอ
แล้วไป <laughs> ไม่ใช่มันเป็นชื่อร้านน้องอะไรของมึงเนี่ย
เออเข้าใจหมุนจนเขียวเลยเหรอหมุนจนเอ็กเขียวเลยเหรอ
คือหมุนหอยหมุนเขียวเสร็จปุ๊บพี่ลากไปยันน่ะไอเนี่ย ไอลานฟ้า แล้วก็ไอเนี่ยอีกอะมันมีไอเขียวเขียวเขียวเบี้ยวอีกมันมียาวอะมันหลายร้านเที่ยมึงไม่รู้หรอก
แล้ว หมุนเบี้ยวด้วยเหรอ
เที่ยมึงไม่รู้เรื่องร้านพวกนี้มึงอย่ามาคุยกูเลย
มันมีเขียวเบี้ยวมันมีด้วยเหรอวะพี่มันไม่มีไม่ใช่เหรอ
มันเยอะมันเยอะมันเยอะไอ้เหี้ยแต่มึงไม่รู้ไงมึงไม่ใช่คนงัดร้านมึงไม่ใช่คนทำประจำมึงจะรู้อะไรอะถูกปะล่ะ
อ๋อ อ๋อ เคเคเคพี่
ไอ้เหี้ยมันมีอะไรหมุนเปรี้ยวหมุนอะไรอีก EL อีเข่าอีกมีหลายอย่างอะไอ้เหี้ยมึงไม่เคยเล่นในนี่มึงไม่รู้หรอก
อ๋อ <laughs> สรุปการละเล่นเหรอ
ไปอยู่ที่ไหนมาไปอยู่ที่ไหนมาพี่บุญเรืองรู้จัก
ไม่ มัน ร้านมึงอยู่ที่ไหนมามึงรู้จักเป้าไอ้เรื่อง
อ๋อ
อีหูเงี้ยมึงรู้ป่ะอยู่ไหนอะมึงรู้ป่ะ ไอ้เหี้ยมึงไม่รู้ไงถูกป่ะ
เอโหอีหัวไอโชอย่างเงี้ย
เอ ออีมอนอย่างเงี้ยมึงเคยเล่นมั้ยมึงก็ไม่รู้ไอ้เหี้ยมึงไม่รู้หรอก
อีหมอซ่อนภาพวะ
มันไม่ใช่เรื่องมันคือชื่องานร้านน้องมึงหัดรู้อะไรซะบ้างเว้ย
อ๋อ
โลกมันไปถึงไหนตอนไหนแล้วเรื่อง
โอเค ศัพท์เหมือนประเพณีไทยเลยเนาะยังไงศัพท์เมืองนี้
ไม่ มันแล้วแต่คนตั้งมันแล้วแต่คนตั้งมันตั้งไม่เหมือนกันหรอก
อ๋อ โอเคโอเคระวังม่วงละพี่
อย่างถ้า ไม่ม่วงไม่ม่วงแล้วก็อย่าไปหมุนเยอะมันจะม่วง แต่
<laughs> เอาเมื่อกี้ผมแยกก่อนเหรอแยกพูดก่อนเหรอ
ไม่แต่อย่างมึงเนี่ยอีสัตว์เนี่ยอย่างมึงเนี่ยอีสัตว์
อ๋อ
อย่างมึงเนี่ยอีสัตว์
ไปละเจอกันนี่
ไปเถอะไอสัตว์ไปซะ
เฮ้ยแต่เมื่อกี้ออกสกูบีนะ ครับ
เฮ้ยเฮ้ยไหนขอดูหน่อยขอดูหน่อย 849น่ารักเก่งมากเก่งมากเด็กดื้อ
ไอ้ยผมยัง ให้พี่ลงไปแล้วให้พี่ลงไปแล้ว แก
ไม่เร็วเดี๋ยวประเทศจะรีแล้ว
จะไปทำอะไรต่อครับ
ก็เดี๋ยวรอรีประเทศเสร็จเข้ามาก็ไม่น่ายุ่งแล้วนะว่าตอนนี้พี่เตรียมตัวตี NTR แล้วก็ไม่น่ามีอะไรมากแล้วแต่เห็นตอนนี้ NTR ตีกับ
อ๋อ
SMD อยู่ ไม่น่ามีอะไรพี่น่าจะว่างใช่จ้ะ
อ้าวเหรอ